สวัสดีค่ะ ช่องพี่นัทจ๋า หากคุณสามารถย้อนเวลาไปได้ คุณจะกลับไปทำอะไร คำถามนี้คงเป็นหนึ่งในคำถามที่ทำให้คุณได้รับคำตอบมากมาย ต่างคนก็มีจุดมุ่งหมายที่ต่างกัน แต่สำหรับนายแอนดรูว์ คาซินนั้น เขาเลือกที่จะย้อนกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัว ด้วยเงินลงทุนเพียง 800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เขาไปลงทุนในตลาดหุ้น จนกลายมาเป็น 300 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ แน่นอนว่าเรื่องนี้กลายเป็นคำถามของใครหลายๆคนว่าเขาย้อนเวลาได้จริงหรือไม่ หรือนี่จะเป็นเพียงแค่ข่าวลวง เราลองมาดูข้อมูลของชายที่มาจากอนาคตคนนี้กัน และลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าคุณเลือกที่จะเชื่อแอนดรูว์ คลาซินในทุกสิ่งที่เขาบอกหรือไม่ ย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมปี 2003 ทาง FBI ได้เข้าควบคุมตัวนายแอนดรูว์ คาซิน โดยการร้องขอจากทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ Security and Exchange Commission หรือ SEC เนื่องจากทาง SEC เองตรวจพบว่าบัญชีการซื้อขายของนายแอนดรูว์นั้นมีความผิดปกติเป็นอย่างมาก จึงต้องการให้ทาง FBI ควบคุมตัวมาเพื่อทำการสอบสวนต่อไป จุดเริ่มต้นที่ทาง SEC ต้องการตรวจสอบนายแอนดรูว์ก็คือ ตัวนายแอนดรูว์เองได้เริ่มลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเงินทุนเพียง 800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และหลังจากนั้นเงินทุนของเขาก็ได้กลายเป็นกำไรกว่า 350 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ และยิ่งไปกว่านั้น หุ้นแต่ละตัวที่เขาเลือกซื้อนั้นจัดอยู่ในประเภทหุ้นความเสี่ยงสูง ซึ่งเขาได้เลือกช้อนซื้อหุ้นความเสี่ยงสูงถึง 126 ตัวเข้ามาอยู่ในพอร์ตของเขา และหุ้นความเสี่ยงสูงทุกตัวที่เขาเลือกซื้อ กลับทำกำไรครบทุกตัวที่เขาซื้ออย่างน่าประหลาด ซึ่งในความเป็นจริงนั้น หุ้นความเสี่ยงสูงนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะสามารถเลือกตัวที่น่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอนถึง 126 ตัว และสามารถทำกำไรได้ครบทุกตัวที่คุณซื้อ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะรู้ล่วงหน้า ก่อนที่นายแอนดรูว์จะถูกควบคุมตัว ทาง SEC เองก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยว่านายแอนดรูว์ได้นำข้อมูลลับของบริษัทมหาชนต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง จน FBI ได้เข้ารวบตัวแล้วทำการสอบสวน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจในสิ่งที่เขาทำก็คือ นายแอนดรูว์อ้างว่าเขารู้ว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ก็เพราะว่าเขามาจากโลกอนาคตในปีค.ศ.
2256 นั่นเอง แต่อย่างไรก็ดี นายแอนดรูว์ได้รับสารภาพว่า ตัวเขาเองนั้นตั้งใจว่าจะทยอยซื้อเพิ่มเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต แต่แน่นอนว่าความโลภนั้นบังตาทำให้เขาหักห้ามใจไม่อยู่ และเทเงินจนซื้อมากจนผิดสังเกต จนไปสะดุดตาเจ้าหน้าที่ SEC เข้านั่นเอง หลังจากที่นายแอนดรูว์ได้อ้างว่า เขานั้นมาจากโลกอนาคตในปีค.ศ. 2256 ทาง FBI ก็ได้มีการสอบถามถึงข้อมูลว่าคุณมาได้อย่างไร และใช้เทคโนโลยีใดในการย้อนเวลามาจากโลกอนาคต แต่นายแอนดรูว์ก็ไม่ตอบ โดยอ้างเพียงว่าไม่อยากให้เทคโนโลยีระดับสูงนี้ตกไปอยู่ในมือที่ผู้อาจไม่ประสงค์ดี และอาจใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด แน่นอนว่าเมื่อไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ทาง FBI ก็จำเป็นต้องดำเนินคดีนายแอนดรูว์ คลาสซินในข้อหานำข้อมูลลับของบริษัทมหาชนไปแสวงหาผลประโยชน์ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง ขณะที่นายแอนดรูว์ คลาสซินกำลังถูกควบคุมตัวเพื่อไปยังศาล นายแอนดรูว์กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งหลังจากข่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป หลายฝ่ายพยายามสืบข้อมูลเกี่ยวกับนายแอนดรูว์ โดยสอบถามกับ FBI ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ FBI ทุกคนได้ปฏิเสธตรงกันหมดว่าไม่เคยได้ยินชื่อชายคนดังกล่าวมาก่อนเลย รวมถึงตรวจสอบกับทาง SEC ก็พบว่าไม่มีชื่อของนายแอนดรูว์ คลาสซินอยู่ในบัญชีตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นหลายปี ทางหนังสือพิมพ์ Weekly World News ได้มีการตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของนายแอนดรูว์อีกครั้งในปีค.ศ. 2006 ซึ่งนายแอนดรูว์เองไม่ยอมเปิดเผยว่าเขาสามารถหนีจากการควบคุมตัวของทาง FBI ได้อย่างไร โดยให้สัมภาษณ์แค่เพียงว่าเขากำลังทำงานอยู่ในบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดา และสิ่งที่น่าแปลกใจอีกเรื่องก็คือ เขาทำงานอยู่ในบริษัทที่ผลิตน้ำมันจากออยล์แซนหรือทรายน้ำมัน ซึ่งจะสามารถสกัดน้ำมันออกมาจากทรายให้เป็นน้ำมันดิบ และเข้าสู่กระบวนการกลั่นต่อไป ซึ่งออยล์แซนนั้นกลายเป็นที่ยอมรับแล้วในปีค.ศ. 2008 ว่าจะกลายเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญในอนาคต ซึ่งนั่นหมายความว่านายแอนดรูว์ได้งานที่ค่อนข้างมั่นคงมากเลยทีเดียว ผู้ที่ตีพิมพ์ข่าวของนายแอนดรูว์ในช่วงที่ผ่านมาทั้งในปี 2003 และ 2006 มาจากหนังสือพิมพ์ Weekly World News ในสหรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือพิมพ์ดังกล่าวเป็นหนังสือพิมพ์ในหมวดความบันเทิง และมีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ จนถึงแทบจะเชื่อไม่ได้เลย อย่างไรก็ดี ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า เรื่องของนายแอนดรูว์ คลาซินนั้น เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง หรือมันเคยเกิดขึ้นจริงๆกันแน่ อาจไม่ยากเย็นนัก ถ้าหากคุณอยากค้นหาภาพของนายแอนดรูว์ คลาซินบนอินเทอร์เน็ต แต่คุณจะพบว่าภาพที่คุณจะเจอนั้นมีเพียงแค่ภาพที่ปรากฏอยู่บนหนังสือพิมพ์ Weekly World News เท่านั้น หรือหากคุณต้องการค้นหาภาพการจับกุมตัวของ FBI คุณก็จะได้เพียงภาพแอนดรูว์ คลาซินถูกควบคุมตัวโดยการผ่านภาพถ่ายทางด้านหลังเท่านั้น และไม่ได้เห็นหน้าของนายแอนดรูว์ คลาซินในภาพข่าวดังกล่าว อย่างไรก็ดี หากภาพข่าวดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือ คำถามคือ ภาพที่ปรากฏในพาดหัวหนังสือพิมพ์นั้นเป็นภาพของใคร ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครทราบได้ว่า เจ้าของใบหน้าบนหนังสือพิมพ์นั้นเป็นใบหน้าของใครกันแน่ ซึ่งเรื่องราวของนายแอนดรูว์ คลาซินนั้นก็ยังคงจะเป็นปริศนาต่อไป ในปัจจุบัน
Want to move so far away that you can brag about it?
มีภาพยนตร์ หลายเรื่อง ที่พูด ถึงการย้อนเวลา
Would you rather tear out your brainstem, walk out into the middle of the nearest three-way intersection and skip rope with it than continue living where you do now?
กลับไปทางสิ่งต่างๆ จึงทำให้เริ่มมีการสนใจ ใน เรื่องของการย้อนเวลา มากยิ่งขึ้น
Then move to
ในปัจจุบันนั้นถึงแม้ว่ายังไม่มีการทดลองใดที่สามารถทำได้จริง แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทฤษฎีที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนั้น คือทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่ได้กล่าวว่าไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสง ซึ่งแน่นอนว่าหากเราเดินทางเร็วกว่าแสงไม่ได้ การย้อนเวลาก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ดี การทดลองล่าสุดจากเซิร์นได้ค้นพบอนุภาคนิวตริโนสซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง ซึ่งหากอนุภาคดังกล่าวถูกนำมาพัฒนาและได้ผลจริง ทฤษฎีของไอน์สไตน์อาจถูกเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญ ในขณะที่คุณเดินทางด้วยความเร็วที่เท่ากับแสง คุณจะเห็นว่าเวลาทุกอย่างบนโลกนั้นหยุดนิ่ง แต่หากคุณเดินทางได้เร็วกว่าแสง คุณอาจจะย้อนเวลากลับไปได้จริงๆก็เป็นได้ ท่านผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องพี่นัทจ๋านะคะ สวัสดีค่ะ